สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ไพ่ใบแรกนะคะ ซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของไพ่เจ้าชะตานี่เป็นไพ่ใบใหญ่นะ ถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ส่งผลดี โดยเฉพาะเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะ รูปแบบใหม่ๆกับธุรกิจการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ หรือว่าในเรื่องของการทำธุรกิจการค้า การสื่อสาร การเจรจา การไลฟ์สด ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยนะ ถือว่าเป็นไพ่การเปลี่ยนแปลงนะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงเวลาด้วย ซึ่งอาจจะเข้ามานะคะ ให้มีการวางแผนแล้วส่งผลดีมากขึ้นนะ ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การเงินนะ การเริ่มต้น การเดินทาง แล้วคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีความคิด มีไอเดียเยอะนะ ฉะนั้นนะคะลองนะคะ จับในเรื่องของความคิดหรือไอเดียของตัวเองนะคะ มาทำให้เกิดประโยชน์นะ หรือทำให้เป็นธุรกิจนะคะ จะได้รับการตอบรับที่ดีแน่นอน ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ถือว่าดี หน้าที่จะเข้ามานะคะ ส่งผลดีกับเรื่องของการเงินนะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการพูดคุยเรื่องของสัญญาบางอย่างด้วยนะคะ ซึ่งก็ทำให้เกิดโอกาส ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ดีมากๆ หน้าที่จะเข้ามาทำให้เกิดโอกาสใหม่ๆ เกิดการเปลี่ยนแปลง มีข่าวดี อาจจะเป็นผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงที่มีชื่อเสียงด้วยนะ หน้าที่จะเข้ามานะคะ ทำให้นะคะสถานการณ์ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ดีมากยิ่งขึ้น ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ อาจจะเป็นตำแหน่งที่ยังส่งผลดีในเรื่องของการงาน เรื่องของการเงินที่ยังไหลเข้าตัวบ้านอยู่ คือบางคนอาจจะขึ้นบ้านใหม่ขึ้นร้านใหม่นะคะ หรือว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนภายในนะ ทำให้เกิดความสดใสหรือเกิดความสว่างมากขึ้น อันนี้มองว่าดีนะคะ และตำแหน่งของญาติพี่น้องนี่ต้องระวังนะ เพราะเป็นอิทธิพลของไพ่ที่มีความเสียหายนะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของการทำงาน เรื่องของการเงิน ปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความ รวมถึงญาติพี่น้องอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพด้วย ต้องไปเตือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะ เรื่องงาน เรื่องของการค้ำประกันต่างๆ หรือเรื่องของกฎหมายต่างๆ คนที่เกิดวันอาทิตย์ต้องไปเตือนญาติให้รอบคอบให้มากที่สุด แล้วก็ต้องหาเวลาไปทำบุญนะ จะทำให้ดวงดีมากขึ้น และตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารที่ดีมากๆ เข้ามาช่วยเหลืองานนะคะ บริวารที่ซื่อสัตย์ในตำแหน่งของลูกหรือหลานก็เป็นเดือนที่จะมีข่าวดีนะ อาจจะมีความสำเร็จด้านการเรียน มีข่าวดีด้านการงาน มีการสอบบรรจุคัดเลือกหรือการสอบชิงทุนต่างๆ หรือแม้แต่การประกวดบางอย่าง ก็มีโอกาสที่จะเกิดข่าวดีหรือเกิดความสำเร็จด้วยนะ ลูกหลานก็อาจจะนำในเรื่องของข่าวมงคลมาให้นะคะ และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะคะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ยังต้องปรับกันนะอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างนะนี่ให้ไปปรับกันให้มากๆโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเรื่องของความรับผิดชอบนี้ต้องทำให้เกิดความลงตัวในตำแหน่งของการช่วยเหลือเดือนนี้จะมีคนเข้ามาการช่วยเหลือแล้วก็เข้ามาแก้ไขปัญหายากๆให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์คนที่เกิดวันอาทิตย์นี้ต้องมองว่ายังกังวลใจเรื่องการเดินทางกังวลใจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนะคะปัญหาบางอย่าง คือบางคนวางแผนว่าจะเดินทางก็อาจจะเหมือนกับต้องเลื่อนออกไปหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขเรื่องน้ำนะบางทีอาจจะมีการซ่อมบ้านซ่อมร้านแล้วก็อาจจะซ่อมในส่วนที่เป็นเรื่องของห้องน้ำก็ได้นะน้ำอาจจะรั่วจะซึมเกิดขึ้นแหละฉะนั้นนะคะอาจจะมีความกังวลใจโดยเฉพาะบางคนเนี่ยอาจจะกำลังนะที่จะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของของเหลวด้วยนะคะก็อาจจะมีปัญหาบางอย่างนะคะที่ยังต้องแก้ไขอยู่นะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกอย่าไปกังวลใจนะปัญหาต่างๆจะสามารถแก้ไขไปได้รวมถึงเรื่องของการเงินการลงทุนต่างๆก็จะกลับมานะการทำงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์นี่ต้องมองว่าอาจจะเป็นเดือนนะคะที่มีปัญหาบ้างในช่วงต้นเดือนนะคือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานฉันต้องใช้ความอดทนนะคะแล้วก็ต้องพยายามสร้างผลงานหรือเสนอความคิดไอเดียออกมามากๆหน่อยหรือกระตุ้นกับเรื่องของการทำงานนะเพราะว่าตำแหน่งของผู้ใหญ่เนี่ยยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวงชะตาอยู่แต่ความสำเร็จมันจะไม่ได้อยู่แค่ตำแหน่งที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสคนที่เกิดวันอาทิตย์ต้องรู้จักนะคะที่จะกระตุ้นตัวเองแล้วก็สร้างผลงานให้มากๆหน่อยนะนะฉะนั้นคนที่กำลังฝึกฝนอบรมงานหรือคนที่ทำงานประจำอ่ะจะต้องพยายามนะคะสร้างไอเดียใหม่ๆนะคะแล้วก็กระตุ้นในเรื่องของการทำงานให้กับตัวเองด้วยสิ่งที่จะให้ระวังคือปัญหากับเพื่อนอันนี้ให้รอบคอบกับปัญหากับหุ้นส่วนเนี่ยอันนี้ให้ระวังนะคะส่วนคนที่นะคะ มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะก็อาจจะเป็นการทำงานที่ต้องมีการเพิ่มในเรื่องของช่วงเวลาเข้ามานะคะเพื่อที่จะทำให้ในเรื่องของสินค้านะหรือในเรื่องของธุรกิจเกิดความน่าสนใจมากขึ้นนะคะก็จะทำให้เกิดโอกาสหรือบางคนที่ต้องเพิ่มช่องทางทางด้านสื่อออนไลน์เรื่องของการไลฟ์สดเข้ามาด้วยนะก็จะทำให้เกิดโอกาสมากยิ่งขึ้นนะคะฉะนั้นเป็นเดือนที่เหมือนกับว่าต้องปรับปรุง ในเรื่องของการทำงานหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการดึงดูดบางอย่างส่วนลดนะคะหรือว่าของแถมต่างๆอาจจะต้องมีนะในช่วงปลายปีนี้เพื่อที่จะทำให้เรื่องของงานหรือธุรกิจนะคะมีความสำเร็จแล้วก็มีการตอบรับที่ดีนะ บางคนก็อาจจะกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังหาแบรนด์เป็นของตัวเองก็ได้หรืออาจจะต้องมีการปรับปรุงในเรื่องของตัวแบรนด์ของตัวเองอ่ะให้มีเรื่องของความสวยงามมากขึ้นหรือทันสมัยมากขึ้นด้วยนะคะฉะนั้นถือว่าการทำงานนี่นะคะก็ยังเกิดโอกาสอยู่แต่อย่านิ่งเฉยถ้าเรามีความคิดที่จะทำอะไรนะคะหรือมีไอเดียที่แปลกใหม่นะให้หยิบมาทำนะคะแล้วก็ลงมืออย่างจริงจังนะจะทำให้เกิดความสำเร็จแน่นอนนะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยยังมีอิทธิพลของไพ่การหมุนจ่ายเงินอยู่นะฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์นี่ต้องมองว่าปัญหาการเงินคือเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่ นะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยมักถูกหลอกถูกโกงด้วยนะ ฉะนั้นต้องระมัดระวัง รายได้การเงินนี่ยังเข้ามาอยู่ เพราะยังอิทธิพลของไพ่การเงินที่ยังเข้ามาประจำนะคะ แล้วก็ยังมีคนเข้ามานะคะ ให้การช่วยเหลือด้านการเงินบ้าง เพียงแต่ว่านะตำแหน่งของการหมุนจ่ายยังอยู่ตำแหน่งของเพื่อนนะคะ ซึ่งต้องระวังแล้วก็ญาติพี่น้องอ่ะ คู่ครองคนรักอ่ะ อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาด้านการเงินได้ ฉะนั้นการเงินนะคะ ยังต้องวางแผนให้ดี โดยเฉพาะบางคนเนี่ย การซื้อสินค้าหรือการสั่งสินค้านะคะ ที่เกินความจำเป็นนะคะ ไม่ใช่สินค้าที่เราแบบจำเป็นต้องใช้เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยอ่ะ อันนี้ให้ควบคุมไม่งั้นการเงินมันจะรั่วไหลหรือบานออกไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดือนนี้นะคะก็ไม่ควรเข้าไปค้ำประกันให้ใครนะ ให้หลีกเลี่ยง แล้วก็ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ แต่ถือว่ายังขึ้นสามเหรียญอยู่นะ ฉะนั้นถ้ามีปัญหาการเงินนะคะ ยังแก้ไขไปได้ หรือรายได้การเงินยังมีประจำอยู่ เพียงแต่จะหมุนจ่ายมาก แล้วมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหลอกลวงด้านการเงิน เราก็ไปวางแผนให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่เด่นนะ ถึงจะมีอิทธิพลของไพ่ความรักเข้ามา แต่เป็นความรักที่นะคะยังไม่ลงตัว คือบางคนนี่เป็นรักสามเศร้านะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องระวัง อาจจะต้องเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยเป็นความรักที่มีปัญหากันมาก่อนแล้ว แต่ก็พยายามปรับกันนะ เดือนนี้ก็ยังมีปัญหาให้ต้องระมัดระวังอยู่ โดยเฉพาะบางคู่นี่เวลาไม่ตรงกันเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของมือที่สามหรือปัญหารักแทรกซ้อน ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยนะคะ ฉะนั้นเรื่องของความรักเรื่องของความสัมพันธ์ต้องปรับกันนะ เป็นรักที่ต้องอดทนน่ะ เป็นรักที่ต้องเสียสละนะคะ ก้ำกลืนฝืนทนนะคะ เหมือนน้ำท่วมปากนะ ฉะนั้นต้องพยายามปรับกัน แล้วก็พยายามที่จะพูดคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ แต่ถ้าคู่ไหนนะมองว่าความรักไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็อาจจะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า ต้องระวังนะ ความหวานของความรักนะคะ ต้องถึงเวลาที่จะเติมแล้วนะ เติมให้ความรักมันหวานชื่นมากขึ้น แล้วก็ต้องพยายามนะ ใส่ใจกันให้มากนะคะ เพราะก็มีคนนะคะ ที่กำลังนะคะ เข้ามาจ้องในเรื่องของครอบครัวนะ หรือเข้ามาจ้องที่จะเข้ามาแทรกกลางนะคะ ซึ่งก็ต้องไปนะคะ กระชับความสัมพันธ์กัน อย่าให้มีช่องว่างเด็ดขาดนะ ส่วนเรื่องของสุขภาพร่างกายนะ ต้องมองว่าต้องระวังนะ คนที่เกิดวันอาทิตย์น่ะ เป็นปัญหาโรคประจำตัวอยู่แล้ว เบาหวานความดันหัวใจนะคะ ต้องไปตรวจภายในด้วยนะ บริเวณทรวงอกเต้านม ช่องท้อง กระเพาะอาหาร ถุงน้ำดี ท่อน้ำดีนะ แล้วก็กระเพาะปัสสาวะนะคะ นี้ต้องไปตรวจนะ บางคนก็ ต้องไปเช็คแหละนะ เพราะยังมีไพ่สุขภาพนะ เรื้อรังอยู่ แล้วก็มีปัญหาเรื่องมดลูกช่วงล่างด้วยนะคะ คุณสุภาพบุรุษก็อวัยวะสืบพันธุ์นะ บางคนนี่ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะคะ แล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ รวมถึงนะปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนนะคะ โรคซึมเศร้าตาอักเสบ ต้องระวังการทำงานของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดีนะคะ ฉะนั้นก็ต้องดื่มน้ำให้การไหลเวียนของเลือดหรือของเหลวในร่างกายนี้ดี จะได้ไม่มีปัญหาตามมา ปัญหาโรคภูมิแพ้ต่างๆนะอาจจะเข้ามาบ้าง และก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ ที่ต้องไปดูแลไปใส่ใจ สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิด สุขภาพร่างกายของญาติพี่น้องนะ คู่ครองคนรักนะ อาจจะมีปัญหาสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของการเจ็บป่วยอย่างรุนแรง ฉะนั้นต้องไปเตือนกันด้วยนะคะ ก็ถือว่านะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ถามว่ามีเคราะห์ไหม มีเคราะห์นะ ยังมีอิทธิพลของไพ่เคราะห์กรรมเข้ามานะคะ ฉะนั้นก็หาเวลาไปทำบุญนะคะ ไปสะเดาะเคราะห์ ดวงชะตาจะได้ราบรื่นแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็อย่าประมาทนะคะ เพราะเราก็ต้องไปตรวจสุขภาพด้วย คุณหมอจะได้เข้ามาดูแล แล้วก็เข้ามาให้คำแนะนำหรือเข้ามารักษาอย่างถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุเป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม ปีนี้ต้องระวังเลย ไปทับตำแหน่งของไพ่เสียหายเต็มๆเลยนะคะ ดวงจะมีปัญหาเรื่องการงานนะคะ ติดขัดไม่ราบรื่น ถูกปลดนะคะ หรือแม้แต่นะยังว่างงานอยู่ หรือคนที่ฝึกฝนอบรมงานต้องอดทน คือบางคนเนี่ย อดทนแล้วนะคะ แต่ทำงานไม่ถึงช่วงที่เขากำหนดไว้อาจจะออกก่อนนะ ฉะนั้นการทำงานนี้มีปัญหาต้องระวัง การเงินค่าใช้จ่ายเยอะ ช่วงนี้ถูกหลอกถูกโกง ถูกเอาเปรียบด้านการเงิน ปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความ คือไพ่แรงๆแบบนี้มีโอกาสติดคุกติดตารางเลยนะ ฉะนั้นต้องระวังนะคะ ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงิน ไม่ควรค้ำประกันให้ใครนะคะ ให้หลีกเลี่ยง ส่วนในเรื่องของความรักไม่เด่นนะคะ ขอให้ผ่านไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักอาจจะนะคะ มีเรื่องของความสัมพันธ์ที่เลิกลากันนะ หรือมีปัญหากันค่อนข้างหนักเหมือนกันนะ สุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะคะ ดวงตกเคราะห์นะคะ ฉะนั้นต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ และก็อย่าประมาทกับเรื่องของการใช้ชีวิตเด็ดขาดเลยนะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปีนี้ดวงยังดีมากๆ อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการสอบบรรจุคัดเลือก ข่าวดีด้านการงานหรือการเรียนหรือความสำเร็จบางอย่างนะคะ การเริ่มต้นต่างๆก็ยังเกิดขึ้น รายได้การเงินยังส่งผลดี แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานำข่าวในเรื่องของการเงินหรือเข้ามาให้การช่วยเหลือ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะ แต่เป็นเพื่อนกันไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีอาจจะมีความคิดที่จะเริ่มต้นพูดคุยในเรื่องของการวางแผนแต่งงานนะคะ อันนี้ถือว่าส่งผลดีนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปี เดือนนี้ค่อนข้างเหนื่อย เพราะทำงานนะคะ ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนี่ยนะคะ แล้วก็ทำงานดึกอะนะ ฉะนั้นถือว่าการทำงานนี่ยังเกิดความสำเร็จนะคะ แต่ต้องเหนื่อยหน่อยนะ การเงินรายได้นะคะ จึงส่งผลในด้านดีนะคะ แล้วก็อาจจะมีช่องทางในเรื่องของรายได้เข้ามาเพิ่ม ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะ เพราะไม่มีเวลาไง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ ความรักก็ต้องปรับกัน เพราะต่างคนต่างทำงานต่างคนช่วงเวลาไม่ตรงกัน ฉะนั้นต้องพยายามใส่ใจกันให้เยอะๆหน่อยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปีนี้ดวงดีนะ มีโอกาสนะที่จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นหรือการเดินทางนะคะ หรือข่าวดีนะ หรือคนสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาสนับสนุนดวงชะตาด้วย การเงินรายได้ดีมีสภาพคล่อง ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดเนี่ยนะคะ มีดวงที่จะพบรักที่เป็นคู่ประถมนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะคนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบเก้า ปี ดวงการทำงานค่อนข้างส่งผลดีนะ คนที่ว่างงานให้ไปสมัครงานหรือคนที่นะคะทำงานประจำนะคะ ก็ถือว่าอาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้น แล้วก็นะคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ การเจรจาธุรกิจการงานก็ยังถือว่ายังราบรื่นอยู่ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องให้ต้องจัดการ เรื่องของการทำสัญญาเช่าร้านเพิ่ม หรือว่าอาจจะมีความคิดนะคะ ที่จะประกอบธุรกิจที่บ้านก็ได้ นี่ก็มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้ยังเกิดโอกาสกับเรื่องของการทำงานอยู่การเงินนี่รายได้เกิดสภาพคล่องนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ แต่อาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ยังช่วยเหลือกันอยู่นะคะ ฉะนั้นถือว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังปรับกันได้ แต่ต้องหาเวลานะคะ ใกล้ชิดหรือเติมความหวานให้กันด้วยนะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สามสิบ ถึง สามสิบสาม ปี ดวงเด่นเรื่องงานเหมือนกันค่ะอาจจะมีความคิดที่จะกลับไปลงทุนนะ หรืออาจจะต่อยอดธุรกิจเดิมๆ หรือคนเก่าๆนะคะ ยังกลับเข้ามานะ สนับสนุนเรื่องของการทำงานอยู่ การเงินนี่รายได้เกิดสภาพคล่อง และอาจจะมีเรื่องของการเงินที่เราลงทุนไปแล้วอะ แล้วทำให้เกิดกำไรด้วย อันนี้ก็ถือว่าการเงินรายได้จะกลับเข้ามา ส่วนในเรื่องของความรักมีโอกาสพบรักต่างวัย หรือพบรักอายุไล่เลี่ยกัน รวมถึงคนเก่าๆจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะ เป็นความรักที่ห่วงใยกัน เทคแคร์ดูแลกันนะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ปีนะคะ ถ้าทำธุรกิจการงานนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินสินเชื่อ ไฟแนนซ์ หรือว่าโรงรับจำนำ อันนี้มองว่าถูกโฉลก แต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้ การทำงานอาจจะมีปัญหา อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ หรือว่าอาจจะค่อนข้างยุ่งกับเรื่องของการทำงานด้วย แล้วก็ปัญหากับเพื่อน ปัญหากับหุ้นส่วน อาจจะเข้ามาให้ต้องจัดการ ฉะนั้นอย่างต้องระวัง การเงินเป็นเดือนที่หมุนเงินเยอะนะ แล้วมาระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง หรือไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่เด่นนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาอาจจะมีการคบซ้อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักจะมีปัญหากันนะ เพราะจะมีเรื่องของมือที่สามเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ สาม สิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปี ช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังนะเรื่องของอารมณ์นะอย่าพยายามใช้อารมณ์กับเรื่องของการทำงานด้วย จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะแต่ถือว่ายังส่งผลในด้านดีหรือต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง แต่ให้ใช้หลักปณีประนอมนะคะ อย่าใช้ในเรื่องของอารมณ์เรื่องของทิฏฐิเรื่องของอีโก้นะมันจะทำให้มีปัญหาตามมา ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะรายได้ยังมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี แต่ว่ายังมีค่าใช้จ่าย รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการถูกเลื่อนถูกชะลอออกไปอ่ะในเรื่องของการเดินทางบางอย่างทำให้เกิดค่าใช้จ่ายด้วย หรือปัญหาความบกพร่องกับเรื่องของการทำงานยังทำให้เกิดค่าใช้จ่าย หรือเกิดการเงินที่รั่วไหลออกไปนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่อาจจะต้องปรับในเรื่องของความรัก โดยเฉพาะบางคู่นี่วางแผนจะไปเที่ยวแต่ถึงเวลาเนี่ยยกเลิก เพราะว่าทะเลาะกันก็เลยไม่ไปนะคะอันนี้ต้องระวังนะ มันจะเป็นปัญหาเรื้อรัง ให้ระมัดระวังนะคะ ปัญหาสุขภาพอาการอักเสบภายใน หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภูมิแพ้นะ หรือว่าในเรื่องของของเหลวต่างๆด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบ ปีนะคะ เดือนนี้ต้องลุกขึ้นมานะคะ สมัครงาน คือคนที่ว่างงานน่ะต้องไปหางานนะ อย่านั่งกุ้มนั่งเครียดแล้วคิดเพ้อฝันนะตลอดเวลานะคะ คือต้องลงมือทำ ถ้าไม่ลงมือทำจะไม่ก้าวหน้านะคะ ส่วนคนที่ทำประจำก็ต้องพยายามนะ สร้างผลงาน สร้างความคิดไอเดียใหม่ๆ หรือสร้างโปรเจกต์นะให้เกิดความโดดเด่นด้วยนะคะ ไม่งั้นก็จะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานเหมือนกัน คือต้องขยันแหละ ส่วนการเงินก็ค่าใช้จ่ายนะเยอะมากนะ ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ แล้วก็นะคะเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงยังต้องรอบคอบนะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะ หลีกเลี่ยงไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักอาจจะกลับมาปรับกันได้ แต่ให้ระวังนะ คือบางคนนี่ทุกข์นะ เพราะว่าคู่ครองความรักค่อนข้างเจ้าชู้อะนะ ฉะนั้นอาจจะต้องแบบพยายามนะ ปรับกันให้มาก แล้วก็พยายามที่จะใช้เหตุผลในเรื่องของการพูดคุยกันด้วย สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะ ปัญหาโรคเครียด โรคไมเกรน อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ด จนถึง สี่สิบสาม ปี ดวงดีดวงเด่นนะ อาจจะมีเรื่องของข่าวดีนะ หรือการเปลี่ยนแปลงหรือการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ การเงินรายได้ดีมีสภาพคล่อง เรื่องของความรักก็ถือว่าคนโสดมีโอกาส ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่สดใสนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ปี ดวงการทำงานถือว่าส่งผลในด้านดี โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านการสื่อสารสื่อออนไลน์ หรือสื่อสารมวลชนต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเกิดโอกาสด้วย แล้วก็คนที่ ขายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ขายโทรศัพท์มือถือ อันนี้มองว่าดี คนที่เป็นเซลล์ด้วยนะ ตัวกลางตัวแทน หรือแม้แต่คนที่ทำธุรกิจอิสระ หรือกิจการค้าของตัวเอง ก็เกิดโอกาสนะคะ คนที่ทำงานประจำก็ถือว่าส่งผลในด้านดีนะคะ อันนี้ก็มองว่าการทำงานยังเกิดโอกาส รายได้การเงินนะ ก็ยังเกิดสภาพคล่อง อาจจะมีการเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งทาง ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ความรักก็ถือว่าเป็นคู่ที่ดีนะคะ อาจจะมีความคิดไม่ตรงกันบ้าง โดยเฉพาะเรื่องการเงินการลงทุนเนี่ย อันนี้ให้ไปปรับกัน คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ปีนะ นี่ถือว่าดวงดีเรื่องงาน การเงิน เรื่องของความรักนะคะ มีโอกาสที่จะกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะ ฉะนั้นถือว่านะคะ การงานการเงินต่างๆก็เกิดสภาพคล่องนะ คนโสดก็ ดวงความรักต่างวัยนะ หรือคนเก่านะคะ ก็จะกลับมาวนเวียน ส่วนคนที่มีคู่ก็เป็นความรักที่ส่งผลดีนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ ห้าสิบ ถึง ห้าสิบสอง ปีต้องระวังเรื่องงาน อาจจะมีปัญหากับเพื่อนหรือหุ้นส่วนนะคะ หรือธุรกิจที่เราทำนะ อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้มากที่สุดนะ เป็นช่วงที่ต้องประคับประคองนะคะ โดยเฉพาะบางคนอาจจะมีเรื่องของความคิดในเรื่องของธุรกิจคือการควบรวมกิจการเนี่ยนะก็ได้นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของปัญหาการทำงานยังเกิดขึ้นให้จัดการนะ ส่วนในเรื่องของการเงินก็หมุนจ่ายเยอะนะ เข้าขวาออกซ้ายเลยนะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาหนี้สินด้วย ฉะนั้นเดือนนี้ก็ให้หลีกเลี่ยงเรื่องของการค้ำประกัน แล้วก็ไม่ควรให้ใครยืมเงิน ปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความก็ต้องรอบคอบนะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ต้องระวังมือที่สามนะ ส่วนสุขภาพร่างกายนะก็ไม่ค่อยดีนะคะ ฉะนั้นต้องดูแลด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบสาม ถึง ห้าสิบหก ปีไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ไม่ต้องทำอะไรนะ เดี๋ยวเวลานะจะเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงหรือสร้างโอกาสให้ ห้ามร้อนใจ ห้ามใช้ทิฐินะคะ ต้องใช้หลักประนีประนอมและใจเย็นๆนะ ทุกสิ่งทุกอย่างหรือปัญหาที่เกิดขึ้นจะคลี่คลายลงไปเอง โดยที่เราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเลยนะ ส่วนเรื่องของการเงินก็เป็นเดือนที่รายได้ยังเข้ามาแต่ยังมีค่าใช้จ่ายอยู่นะ โดยเฉพาะอาจจะมีการซ่อมบ้านซ่อมร้านนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องท่อน้ำต่างๆที่ต้องไปซ่อมแซม ก็อาจจะเกิดค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้บ้าง ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็ต้องปรับกันนะ จะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วก็คนที่เกิดช่วงอายุนี้ ถ้าวางแผนจะเดินทางนะคะ ก็ต้องวางแผนให้ดี ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของการถูกเลื่อนถูกชะลอออกไป หรือมีปัญหาที่เราไปจองไว้นะคะ แล้วอาจจะ ต้องจองให้ชัดเจนอ่ะ ไม่งั้นมันก็จะมีปัญหาว่าเราไปจองแล้วแต่ถึงเวลาปุ๊บกลับว่าไม่มีชื่อเราจองแบบนี้ มันอาจจะมีปัญหาเข้ามาได้ มันก็จะเป็นปัญหาความขัดแย้งอีก ฉะนั้นต้องรอบคอบให้มากที่สุดกับเรื่องของการเดินทางหรือการจองนะสถานที่ที่เราจะไปผ่อนคลายด้วย บางคนไม่ได้มีปัญหาอะไร อยากจะไปเที่ยว แต่อยู่เฉยก็ เปลี่ยนใจไม่ไปละ ฉะนั้นนะคะเรื่องของการเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ หรือการใช้ชีวิตที่ผ่อนคลายอ่ะยังจำเป็นนะกับคนช่วงอายุนี้นะคะ สุขภาพร่างกายก็ให้ระมัดระวังปัญหานะโรคภูมิแพ้ต่างๆนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ปีนะคะ ช่วงนี้เป็นเดือนที่การทำงานไม่เด่นนะ ฉะนั้นอาจจะต้องพยายามนะคะในเรื่องของการทำงานหรือว่าสร้างผลงานให้มากๆหน่อยนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ งานหลักของเราเนี่ยอาจจะต่อยอดยากและอาจจะต้องพยายามหาช่องทางเสริมคือเรื่องของธุรกิจออนไลน์นะคะอาจจะต้องเข้ามาช่วยด้วยหรือว่าในเรื่องของความคิดไอเดียของคนที่มาเสนองานเนี่ยนะคะเราก็ต้องรับฟังด้วยเพื่อจะทำให้เกิดประโยชน์กับธุรกิจหรือผลิตภัณฑ์น่ะนะคะฉะนั้นถือว่าการทำงานต้องรู้จักกระตุ้นนะคะแล้วก็การเงินก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะฉะนั้นต้องควบคุมความรักต้องไปปรับกันจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันสุขภาพร่างกายก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาหรือเรื้อรังนะคะอันนี้ก็ต้องควบคุมเรื่องของอาหารการกินการดื่มด้วย คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสาม ปีดวงดีเรื่องงานนะจะมีข่าวดีนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จหรือโครงการที่เราวางแผนเอาไว้หรือการขยับขยายนะคะสาขาการงานต่างๆถือว่าเด่นการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องความรักถือว่าเป็นความรักที่เป็นคู่กันส่งเสริมดวงกันนะคะคนที่เกิดในช่วงอายุ หกสิบสี่ถึงหกสิบหก ปีดวงเด่นเหมือนกันนะคะจะมีข่าวดีด้านการทำงานได้รับโอกาสได้รับคำชื่นชมนะคะหรือได้รับรางวัลนะคะแล้วก็อาจจะมีการเริ่มต้นนะทำให้เรื่องของการทำงานก็เติบโตการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องถือว่าดวงจะมีโชคการเงินหรืออาจจะมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเข้ามาด้วยความรักนะคะถือว่าเป็นความรักที่สดใสนะคะแล้วก็หวานชื่นมากๆเลยนะคะคู่ครองคนรักอาจจะนำข่าวดีนะหรือนำทรัพย์สินการเงินการทองมาให้นะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบเก้า ปีนะถือว่าเป็นเดือนที่นะคะยังมีโอกาสนะคะหรือยังนะคะได้แสดงความสามารถหรือถูกเชิญนะคะให้ไปทำหน้าที่บางอย่างซึ่งเป็นหน้าที่ที่สำคัญนะคะอันนี้ถือว่านะคะดวงการทำงานนะคะแล้วก็ความโดดเด่นหรือชื่อเสียงนี้ดีนะส่วนการเงินนี่ก็ยังเข้ามาเรื่อยๆนะความรักก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังส่งผลดีอยู่แต่ต้องหาเวลาปรับกันหรือว่าเติมความหวานให้กันด้วยฉะนั้นคนช่วงอายุนี้อาจจะเป็นช่วงที่เราแบบได้ใช้ทักษะหรือได้แสดงความเป็น ผู้นำหรือได้แสดงความสามารถนะคะให้เป็นที่ประจักษ์กับบุคคลรอบข้างด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบ นะจนถึง เจ็ดสิบสอง ปีดวงเด่นมากๆนะประสบความสำเร็จทุกเรื่องเลยนะคะการงานการเงินนะคะแล้วก็ชีวิตรักชีวิตครอบครัวก็มีข่าวดีด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนี่ค่อนข้างเด่นมากๆเลยนะคะอาจจะมีข่าวดีนะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุเจ็ดสิบสามนะถึงเจ็ดสิบหกปีดวงดีเหมือนกันค่ะนะคะจะมีข่าวดีมีการปรับเปลี่ยนมีการพูดคุยในเรื่องของธุรกิจการงานต่างๆก็ทำให้เกิดโอกาสนะคะการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องจะมีโชคลาภการเงินนะความรักก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีค่ะนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบ ปีดวงดีเหมือนกันค่ะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามานะคะให้การดูแลให้ความรักแล้วก็เข้ามานะอุปถัมภ์ด้านการเงินด้วยนะอันนี้ถือว่าเกิดโอกาสที่ดีมากๆโดยเฉพาะลูกหลานที่เป็นผู้หญิงอ่ะอาจจะนำข่าวดีมาให้แล้วก็เข้ามานำทรัพย์การเงินนะคะทำให้เกิดความสุขนะคะแล้วก็เกิดความราบรื่นทุกเรื่องเลยนะฉะนั้นนะคะก็ถือว่านะคะเป็นเดือนที่เกิดโอกาสนะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ทุกท่านนะคะมองว่านะคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยช่วงอายุ ยี่ สิบถึงยี่สิบสาม ปีเนี่ยนะคะ แล้วก็ สามสิบสี่ เนี่ยถึง สามสิบหก ปี รวมถึงนะคะ ช่วงอายุเนี่ย สี่สิบ ปี นี่ต้องระวังนะ โดยเฉพาะจะเน้นน่ะ คนที่อยู่ในช่วง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ต้องระวังนะ ดวงไม่ไปตกเคราะห์นะคะ ต้องมีสติกับการใช้ชีวิตให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ต้องใจเย็นๆกับการตัดสินใจทุกเรื่อง ถ้าตัดสินใจอะไรไม่ได้ ต้องปรึกษาผู้ใหญ่ที่มีความเชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ แล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะ และก็มองว่าคนช่วงอายุอื่นๆเนี่ยนะ ยังเป็นนะคะ เดือนที่ส่งผลในด้านดีนะ ก็เป็นเดือนที่เราต้องแบบแก้ไขปัญหา แต่ยังทำให้เกิดโอกาสไง หรือว่าต้องกระตุ้นตัวเองบ้าง เห็นไหมคะ แต่คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย ช่วงอายุ หกสิบเอ็ด ปีอะ ขึ้นไปถึง แปดสิบ ปี เดือนนี้เด่นมากๆนะคะ คือดวงมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางที่ดีอะนะคะ แล้วก็เกิดประโยชน์กับตัวเองสูงสุด ทั้งเรื่องงานการเงินเนี่ยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างที่จะก้าวกระโดดนะคะ มากๆเลยนะ ทั้งที่ว่าอายุ หกสิบเอ็ด ขึ้นไปแล้วอะนะ แต่ว่าดวงเนี่ยมีการเคลื่อนไหวนะในทิศทางที่นะคะ ส่งผลดีนะคะ ฉะนั้นถือว่าก็เป็นเดือนที่นะคะ เราอาจจะต้องแบบวางแผนละนะในเรื่องของการใช้ชีวิตทุกอย่างนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีโอกาสที่แล้วก็ต้องทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วย แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อตนเอง แล้วก็ส่วนรวมด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วย เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ